M1014 ลูกซองรัวโคตรต่อยตุงคาฟูวันนี้เราจะมาแต่งปืนกันนะครับผมโดยที่ปืนที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นลูกซองกันนะครับผมโดยลูกซองที่จะเอามาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกซองที่ยิงโคตรจะรัวเลยนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่านะครับผมกับ M1014 1014 เนี่ยเป็นลูกซองที่สามารถยิงรัวได้ไม่จำเป็นต้องชักมี damage ที่ผมถือว่าโอเคนะผมในระยะ 4 เมตรเนี่ยก็ถือว่านัดเดียวก็คือร่วงเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะยิงได้ไม่ไกลนะผมก็ปกติของลูกซองแล้วแหละก็ build ที่จะมาแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ตายตัวไปเลยนะครับผมก็มันบิวอะไรไม่ได้หลากหลายเหมือน พวกปืนกลนะครับผมก็พวกไรเฟิลเนี่ยมันไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นมาเรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับกระบอกปืนเนี่ยเราจะใช้เป็น Break Point Barrel ปากกระบอกปืนเราจะใช้เป็น Shotgun Practical Choke Handguard เราจะใช้เป็น Rail Handguard ด้ามจับด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้เป็น Competition Hand Stop Handguard Patch เนี่ยใส่ได้ทั้งหมด 2 ชิ้น เราจะใช้เป็น Hornet Handguard แล้วก็ใส่ Speed Loader ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้การ reload ของลูกซองเนี่ยมันจะยัดไปทั้งลูกทีเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องใส่ทีละลูกพานท้ายเนี่ยเราจะใช้เป็น Collapsible Stock แบบ Folded นะครับผมใส่ที่เสริมศูนย์เล็งด้วยนะครับผมแบบ Multi Purpose Tactical Laser เพื่อที่เราจะสามารถใส่เลเซอร์ไปได้นะครับผมก็ใส่สีไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลยศูนย์เล็งเนี่ยศูนย์เล็งก็จะเป็น Mini Red Dot Sight แล้วก็จูสามส่วนเนี่ยมีอีกแล้วสามส่วนอีกแล้วเรามาทดสอบปืนกันหน่อยดีกว่านะครับจริงๆไม่ต้องทดสอบเยอะขนาดนั้นหรอก ซองมันเป็นซองรัวครับผมแล้วก็ ยิงไม่ไกลเท่า M870 แต่ว่ามันรัวครับมันรัวใกล้ๆประมาณนี้ก็ตายแล้วนะครับผมประมาณ 20 เมตรก็ตายได้ฮะแล้วก็การใส่ speed reload นะครับผมก็จะทำให้ reload ไวขึ้น มันไม่ได้ใส่ทีละนัดนะครับแต่ว่ามันจะยัดไปทีเดียว 9 ลูกนะฮะก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต เนี่ยยัดปุ๊บ จบนะครับผมก็ช่วยให้การ reload เนี่ยมัน ทีเดียวไปเลยนะครับผมไม่ต้องยัดใส่ทีละนัดให้เห็นภาพกันง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าผมเอา speed reload ออกผลที่ตามมาก็คืออะไรครับผลที่ตามมาก็คือ มันจะ reload ทีละนัด แต่ว่ามันหยุดกลางคันได้ นะแต่ว่า เป็นไปได้ก็มีของไว้แล้วก็ใช้คุ้มเถอะครับ ของดี ไปลองดีกว่าเราแล้วต่อไปเราก็มาทดสอบปืนกันในสนามจริงกันดีกว่านะครับ Yeah, let's go.
เอาจริงมันก็โหดนะ มันก็เล่นสนุกดีถ้าเกิดว่าเอาไปคู่กับตัวละครอย่างไวรอนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเก็บคิวได้ทีนึงก็พุ่งต่อได้ ก็คะแนนที่จะให้เนี่ยก็ตามนี้นะกันนะครับผม ถือว่าเป็นลูกซองที่ดีเล่นสนุก แล้วก็เดี๋ยวใส่กายเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลังเอาจริงมันก็โหดนะ
Smoke barrage ready.
มันก็เล่นสนุกดีถ้าเกิดว่าเอาไปคู่กับตัวละครอย่างไวรอนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเก็บคิวได้ทีนึงก็พุ่งต่อได้ ก็คะแนนที่จะให้เนี่ยก็ตามนี้นะกันนะครับผม ถือว่าเป็นลูกซองที่ดีเล่นสนุก แล้วก็เดี๋ยวใส่กายเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลัง
Smoke barrage ready.
Troops are attacking Objective Bravo.
Strategic beacon ready.
Guided missiles launched. Enemy hidden.
Huh?
Advised. Enemy troops are attacking objective Alpha. Be
Barrage ready.
Enemy has 80% Havoc at the two walls. Keep fighting. The enemy has taken objective Charlie. Allied forces are engaging at objective. Roger that. Artillery barrage incoming. Captured by the enemy. Adjust tactics.
The situation is critical. We're over the halfway mark. Stay sharp. Guided missiles launched. Halfway through the operation, we've repelled the enemy's offense.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลกันได้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งถัดๆไปได้นะครับผม ได้เวลาสมควรแล้วไม่มีข้อลาก่อน มีเด็กคำว่าไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ปืนนี้มันของจริง